เนี่ยหาหนูเองไม่เป็นก็ไปแย่งเขามา หาเป็นไหม เนี่ยมินนี่กับเมลีเขาไปหามาก็แย่งเอา เอามาเพื่ออะไรเนี่ยเอามาเพื่ออะไร ทำไมไม่รู้จะออกไปหาเอง นอนอยู่แต่บ้านดูท้องสิเนี่ยดูสิกี่คอกแล้ว คอกนี้ได้ทำหมันแน่นอน กล้าเถียงไหมเนี่ยว่าตัวเองขี้เกียจกล้าเถียงไหมฮะ เอาไปทำไมเนี่ยเอาไปทำไม เอาไปทำไมหนูเนี่ย เอาถามหน่อย ฮะเอาไปทำไมเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูสิ เอาไปทิ้งมาเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งเร็วๆ เอาไปทิ้งสิ มาเอามา มา ตีมือเลยเนี่ยตีมือตีมือ เนี่ยรู้แต่ออกไปหาหนูหลังบ้านน่ะลกๆน่ะ ไม่ใช่เขาไปหามา